สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันยี่สิบห้า ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ ของ Dogecoin ค่ะ คือจากเหรียญมีมขำๆเนี่ย มันไปเกี่ยวกับการเมืองระดับสูงของสหรัฐได้ยังไง โดยเฉพาะบทบาทของอีลอน Musk นี่แบบ ใครจะไปคิดคะว่าชื่อเหรียญรูปหมาเนี่ย จะกลายเป็นชื่อย่อหน่วยงานรัฐบาล
ครับที่เสนอโดยประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยนะ แล้วก็ให้ Musk เป็นหัวเรือใหญ่ซะอีก
ใช่ค่ะ มันเหลือเชื่อจริง ๆ อ่ะ ลองย้อนไปดูจุดเริ่มต้นกันนิดนึงไหมคะ ช่วงปี สองพันสิบสาม แถว ๆ นั้น
ได้ครับ คือ Dogecoin เนี่ยถูกสร้างโดย Billy Markus กับ Jackson Palmer
อ๋อ สองคนนี้
ครับ เขาแค่อยากเอ่อสร้างมาล้อเลียนกระแสคริปโตที่บูมบูมตอนนั้นเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน
แบบขำๆเลยเนาะ ราคาช่วงแรกก็เลยนิ่ง ๆ ใช่ไหมคะ
นิ่งมากครับ แทบไม่ขยับเลย จนกระทั่งปี สองพันสิบแปด ที่อีลอน Musk เริ่มเอ่อเริ่มเข้ามาพูดถึง
อ่ะฮะ
ซึ่งจุดนี้ก็น่าสนใจนะครับ คือมันแสดงให้เห็นว่าบางทีอะไรที่เริ่มจากความสนุกสนุกไม่จริงจังเนี่ย ก็อาจจะมีเส้นทางที่เอ่อคาดไม่ถึงได้เหมือนกัน
แล้วพอเข้าช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี่เหมือนเป็นยุคทองของ Musk กับ DOGE เลยนะคะ
ใช่เลยครับ เริ่มจากทวีตเดียวเลยมั้งที่บอกว่า Dogecoin is my fave cryptocurrency
ทวีตนั้นดังมาก
ครับผมมูลค่าตลาดเนี่ยพุ่งไปรู้สึกจะ สี่ร้อย ล้านดอลลาร์เลยนะ
โหเยอะมาก แล้วเขายังเรียกตัวเองติดตลกว่าเป็น ซี อี โอ ของ DOGE ด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ฮ่าใช่ครับ แกชอบมีมุกแบบนี้แหละ แล้วจุดพีคสุดๆ ก็น่าจะเป็นตอนไปออกรายการ เอส เอ็น แอล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
อ๋อ ที่ประกาศตัวเป็น Doge Father
ใช่ครับ ตอนนั้นราคาพุ่งทำ all time high เลยที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดสาม ดอลลาร์
แล้วก็มีเรื่อง SpaceX อีกที่บอกว่าจะส่งดาวเทียมไปดวงจันทร์โดยใช้ทุนจาก DOGE ทั้งหมด
ครับผม อันนั้นก็สร้างกระแสได้เยอะมาก ซึ่งถ้าเราวิเคราะห์ช่วงนี้เนี่ย จะเห็นชัดเลยเรื่องอิทธิพลของคนดัง
อืม ค่ะ
คือมันไม่ใช่แค่การเชียร์ธรรมดา แต่มันคือการสร้างเรื่องเล่าหรือที่เรียกว่า narrative อะครับ
Narrative นี่สำคัญมากในโลกคริปโตเนอะ
สำคัญมาก ๆ ครับ โดยเฉพาะกับเหรียญมีมที่อาจจะไม่ได้มีพื้นฐานแน่นปึก แต่พอมีเรื่องเล่าที่แข็งแรง มีคนดังมาหนุนเนี่ย มันไปได้ไกลกว่าที่คิดเยอะเลย
จริงค่ะ แล้วพอมองมาช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสี่ ก็เริ่มเห็นการเอาไปใช้บ้าง อย่าง Tesla ก็รับ Dogecoin ซื้อของที่ระลึก
ครับ แล้วก็มีข่าวตอน Musk ซื้อ Twitter เปลี่ยนเป็น X ว่าเอ่ออาจจะนำ Dogecoin มาใช้ในระบบจ่ายเงิน
แต่ก็มีดราม่าด้วยใช่ไหมคะ เรื่องฟ้องร้อง
ใช่ครับ มีคดีฟ้องร้องมูลค่าสูงถึง สองร้อยห้าสิบแปด พันล้านดอลลาร์เลยนะ ข้อหาปั่นราคา
โอ้โห เยอะมาก แต่สุดท้ายศาลก็ยกฟ้องไป
ครับศาลมองว่า Musk